King Gamer นะครับ วันนี้ผมจะมาสุ่มผู้โชคดีนะครับ ก็ คลิป ไก่ขันครับ ขอไปนะครับก็ คุย ก็ ผมบอกไปคลิปที่แล้วใช่ ใช่ไหมครับ ว่า ผมจะสุ่มสามท่านนะครับ ก็ เฮ้ย หยุดเด้ กูถ่ายคลิปอยู่ ก็ จะสุ่มสับ เหี้ยเอ้ย ก็ ผมจะสุ่มสามท่านนะครับ ก็ ก็ เอ่อเริ่มสุ่มกันเลยนะครับ ก็ ไอ้เหี้ยเอ้ย โอเคครับ เราก็เริ่มสุ่มกันเลยครับ สามท่านนะครับ ก็ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ ก็ใครจะได้ ใครไม่ได้กันแล้วไปนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ถ้า แปดสิบ ซับนะครับ ผมก็จะสุ่มอีกครั้งนะครับ ก็ เจ็ดสิบห้า Subscribe แล้วอ่ะ โอ้โห อ๋อ ก็ สุ่มกันเลยนะครับ ขอให้โชคดีครับ โอ้โห คนแรกนะครับ คนแรกนะครับ ก็ยินดีด้วยนะครับ โกดเอ็กตีมเปล่าครับ ก็ คนที่สองครับ มาสุ่มเลยครับ คุย ก็คนที่สองครับ มาสุ่มเลยครับ ซี อาร์ เค ที วี นะครับ ก็ ที วาย เปล่าวะ เออ ที วาย ครับ พูดผิดครับ ก็ มึงหยุดดิ กูขอร้อง ก็คนที่สองครับ ก็ โชคดีนะครับ ก็ อืม ได้รับปะทูนะครับ ก็คนสุดท้ายครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ คุณอ้ำครับ โอ้โห อ้ำนะครับ ก็ อ้ำ ไลน์เขานะครับ ไลน์เขาชื่ออ้ำนะครับ ก็ ขอท่านเอ่อ แปดสิบซับผมจะสุ่มใหม่อีกครั้งนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอตอน แปดสิบ Subscribe นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ